สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พามาชมธรรมชาติในสวนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากเช้านี้มาให้อาหารเป็ดนะครับ ก็เลยสังเกตเห็นว่า มีนกอยู่คู่หนึ่งนะครับ สวยงามมากเลย เขามาทำรังอยู่นะครับ น่าจะอยู่ในช่วงผสมพันธุ์นี่แหละครับ มาทำรังอยู่ในต้นไม้กลางบ่อที่ เป็ดว่ายน้ำเล่น ในเล้าเป็ดเราเลยเนี่ยครับ ก็เลยขออนุญาตมาแอบส่องถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไปเสิร์ชดูใน Google ก็ทราบว่านกคู่นี้คือ นกกระจาบทองนะครับ นกกระจาบทั่วไปก็จะทำรังตามต้นตาลตามต้นมะพร้าวนะครับ ที่รังสวยๆอันนี้เป็นนกกระจาบทองนะครับก็จะทำรัง รังไม่สวยนะครับ แต่ว่า สีสันของตัวผู้นี่สวยมากเลยนะครับ เป็นสีเหลือง เกือบทั้งตัวเลยนะครับ จะมีจุดดำกดใต้คอนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่ปีก เป็นสีน้ำตาลนะครับ พอดีช่วงนี้เขา มาทำรังแล้วก็ ตัวเพศเมียก็มาแอบ มาสำรวจดูรังนะครับว่า รัง สวยไหมเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็นั่งดูเพลินเลยนะครับเพื่อนๆนั่งดูเพลินเลยก็เลย ขออนุญาต ออกทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูธรรมชาติในสวนอีกนะครับ ซึ่งถ้าหากจะฟัง เสียงนกในสวนนี่มีหลายชนิดเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งนกกระเหว่านะครับ นกเขานกกระหลอด นะครับ ในบ่อใหญ่ยังมีนกเป็ดน้ำอีกนะครับ คู่หนึ่งนะครับ อันนั้นเดี๋ยวว่างๆจะ แอบส่องถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นนกเป็ดน้ำคู่เดียวเท่านั้นนะครับ ที่อยู่ในสวนสวยงามมากเลย นั้นเห็นแล้วก็ไม่อยากให้ใครที่คิดจะทำร้ายนก ซึ่งบางทีก็ดูเหมือนมันมีน้อยลงทุกทีแล้วนะครับ มันเหมือนใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ตัวเมียบินมา แอบดูรัง รังสวยไหมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเกาะเป็นกำลังใจให้ตัวผู้สานรังต่อ ตอนนี้กำลังสร้างรังนะครับ ตัวผู้กำลังสร้างรัง เนี่ยครับ ตัวเมียมาแล้วเกาะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ นะครับ แอบดูว่า ทำรังสวยไหม สมควรที่จะ รับเป็นเจ้าบ่าวไหมนะครับ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาติมันเป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ชาวสวนนะครับ มีให้ดูเยอะเลยครับ สัตว์เลื้อยคลานก็มีนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเพียงแต่ว่าบางทีเราเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับ ก็ต้องไล่เขาบ้าง ให้เขาออกไปนี่ล้อมรั้วตะข่ายเลยนะครับ ไม่ให้มายุ่งกับเป็ด นะครับ เสียงนกร้องกันระงมเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆดูเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับ เรา รู้มาบอกหมดนะครับทั้งเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำพุทรานมสดนะครับ การ หลายคลิปเกี่ยวกับการขยายพันธุ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ